พบกับ Suanpakbanjoy นะคะ เช่นเคย วันนี้จอยจะมาแนะนำกะเพรา ตัดดอก ไม่ให้ต้นโทรมแบบมีกะเพรากินได้นานๆนะคะ กะเพราถ้าเรา ปล่อยเขาไว้นานเขาก็จะเกิดดอกค่ะ เขาก็จะเกิดดอกแบบเนี้ย แล้วใบเขาก็จะเล็กๆใบจะไม่ใหญ่ค่ะ ใบจะเริ่มเล็กลงเล็กลงเล็กลง แล้วต้นก็จะโทรมลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ฉะนั้นนะคะ วิธีเราจะให้มีเราจะมีกะเพรากินได้นาน เราต้องตัดดอกเขาออกนะคะ ตัดดอก แล้วต้นเขาก็จะไม่โทรม เราก็จะมีกะเพรากินได้ตลอดปีเลยค่ะ นี่ ถ้าเราปล่อยไว้ ใบกะเพราก็จะเล็ก ต้นก็จะโทรมตายลงในที่สุดค่ะ ต้องขยันตัดออกเรื่อยๆนะคะ อันนี้จอยไม่มีเวลาตัดเลย เพราะว่า โดยในชีวิตประจำวันน่ะ จอยจะ ที่บ้านน่ะทำขนมโรตีสายไหม แล้วจอยก็จะออกไปขายตอนเช้ากลับเข้าบ้านมา ก็เย็นแล้วค่ะ บางทีก็5 โมง 5 โมงครึ่ง ถ้าวันไหนขายหมดเร็ว ก็จะได้กลับเร็ว ก็จะมีเวลามาอยู่ในสวนนานหน่อยค่ะ แต่บางวันกลับมามืด ก็ได้เข้าสวนแค่นิดเดียว บางทีก็เปิดไฟทำ กะเพราเรานะคะ ที่จอยปลูกเยอะอะบางทีอะก็เป็นรายได้เสริมไปส่งร้านข้าวค่ะ วันละ30 บาท 20 บาท วันไหนได้เยอะหน่อยก็50 บาท 60 บาท แล้วแต่วันค่ะ เราก็จะลงเวียนลงปลูกเรื่อยๆนะคะ แต่อันเนี้ย ที่ว่าปล่อย แม่ค้ารถล้ม จอยก็เลยไม่ได้เอาไปส่งร้านอื่นค่ะ ก็ เอาไว้ให้เขา ปลูกก็ไม่เยอะหรอกค่ะ ปลูกพอกินเหลือกินเราก็ตัดขายเป็นรายได้เสริมเราได้ค่ะ ความสุขของคนปลูกผักเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ได้ตัดเลย ไม่ได้ตัด ออก เขาต้นก็จะโทรมนิดๆแล้วค่ะ เริ่มโทรมแล้ว เอาไม่ทันเลย นี่ ไม่ได้ตัดเลย เพราะว่า 2-3 วัน ก่อนหน้านี้ ทำของทำขนมเยอะค่ะ อันนี้คือ ตัดออกเลยค่ะ กะเพรานะคะ ที่จอยปลูกมาตั้งแต่เริ่มปลูกกะเพราเลยค่ะ ขายได้น่าจะประมาณยัง 700-800แล้วนะคะ สะสมหยอดกระปุกไว้ค่ะ แต่ยังไม่เคยเอาออกมานับเลย ได้มาก็เอามาหยอดกระปุกไว้ค่ะ เป็นรายได้เสริม กะเพราก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ดูแลไม่ยากค่ะ หน้าบ้านก็มีแทบปลูกจอยเอาขยายไปในบ้านพื้นที่จะเต็มจอยก็เอาไปตั้งไว้หน้าบ้านกลายเป็นไม้ประดับ ได้ด้วยค่ะ มองมาเขียวชอุ่ม สบายตาสบายใจดีค่ะ อันเนี้ยที่เห็นมีแสงอ่ะคือ ก่อนออกไปขายของนะคะ ก็ เข้าสวนหน่อยนิดนึง เอาเวลาว่างนิดเดียวก็คือเข้าสวนค่ะไม่ได้มีเวลาไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนหรอกค่ะ อยู่แต่กับต้นไม้อยู่แต่บ้าน แค่นี้มันก็หิวใจแล้ว ลองเอาเคล็ดลับที่จอยบอก ไปไว้ใช้ดูนะคะเผื่อจะเป็นอีกทางเลือกสำหรับแบบ เราปลูกกะเพราสร้างรายได้เสริมให้เราอีกเผื่อจะได้มีกะเพรางามๆไว้ขายกันค่ะ